ต้นชี้ตายปลายชี้เป็น จอยและแฮนซัมหลังจากที่พ่อแม่จากไป พวกเขาก็พากันเขาไปหากินในป่าครับ แต่ว่าในป่านั้นก็มีสัตว์ดุร้ายเด้ครับ นั่นก็คืองู งูก็บ่แม่นงูธรรมดา โตบักใหญ่ มันพยายามที่จะกินพวกเขา แต่ว่าพวกเขานั่นก็หาวิธีจนเอาตัวรอดมาได้ เมื่องูตายไปแฮนซัมจึงออกความคิดเห็นว่านำงูไปเฮ็ดอาหาร แต่ติดปัญหาก็คือ งูตัวใหญ่บ่สามารถนำกลับเมือบ้านได้ เมื่อเป็นดังนั้นนั่นแหละครับ แฮนซัมจึงขันอาสาออกไปเอาล้ออยู่บ้าน เพื่อมาเอางู แฮนซัมก็เดินทางไปครับ จนฮอดค่ำก็บ่เห็นแฮนซัมกลับมาเลย แต่สิ่งที่มาหาจอยนั่นบ่แม่นแฮนซัมเด้ครับ แต่เป็นงูตัวหนึ่ง และนั่นก็คืองูผัวของงูตัวนั้นนั่นเอง ที่แรกงูตัวนั้นมา มันก็เสียมกเสียใจครับ แต่กลับมาเที่ยวที่สองนี่ มันไปขับเอาอีหยังกับบ่ฮู้ดอกครับ คาดว่าน่าจะเป็นไม้วิเศษ และมันก็ใส่ไม้นั่นซี้ใส่โตเมียมัน จากนั้นมาเมียมันก็ตื่นขึ้นมา โดยที่โตมันเองก็ตายไปแล้ว เบิ่งแล้วก็เป็นตาเงือดหลายครับ และแล้วก็มาถึงเช้าวันถัดไป แฮนซัมกลับมาพร้อมล้อและเอิ้นหาจอย จอยเอ้ย จอย บักจอย
เฮ้ย ป่านนี้จึงมาเนาะมึงเนาะ มึงไปไสมาแฮนซัมกูถามมึงแต่เมื่อคืนนี่ มึงเพิ่งจะมาเหรอ มึงฮู้บ่ว่ากูย้านกลัวส่ำใดที่ต้องอยู่คนเดียวในป่าแบบนี้เฮ้อ
อ๋อ อย่าคิดมากเถอะข้อยก็แค่เมื่อยหลายก็เลยเผลอหลับนอนไป บ่ต้องไปซีเรียสอีหยังหลายหลวงดอกมักหลาเอ้ย ใสละงูน่ะ มึงเอางูไปไว้ไสคือบ่เห็น
เออ มึงฟังกูเว้าเด้อ มึงต้องบ่เชื่อกูแน่เลย กับสิ่งที่กูเห็นเมื่อคืนนี่
กูบ่สนดอกว่ามึงพบกับอีสังกูถามว่างูอยู่ไสกูหิวข้าว
ผัวงูมันเอาไปแล้ว
<laughs> มึงเว้าหยอกกูแม่นบ่ อย่าสิมาล้อเล่นอย่าสิมาล้อเล่นมึงเอางูไปไว้ไสบอกกูมาเดี๋ยวนี้บ่ซั้นกูเตะมึงตับปีนลงบักจ้อย
เอากูเว้าอีหลีเด้ มึงบ่เชื่อกูติคันซั่นมึงหาโลดแถวนี้คันเห็นนะ
งูโตมักใหญ่มันเอาไปเสื่องไว้ไสหวะ
แฮนซัมเอ้ยข้อยว่าสิบ่รอดแล้วได้เมื่อคืนนี่ผัวงูมันกลับมาเอาเมียมัน และสิ่งที่เป็นตาย้านไปกว่านั้นก็คือ มันเอาไม้วิเศษอีหยังก็บ่ฮู้แหละซี้ใส่เมียมัน แล้วเมียมันก็ฟื้นขึ้นมาได้อย่าแฮนซัมข้อยเห็นแล้วข้อยตกใจขนาดเลย
ทุย มึงเอาไปไว้ไสมึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้ มึงสิเอาไปลักกินคนเดียวแม่นบ่
บ่แฮนซัมกูเว้าความจริงนะนี่
มึงบอกมา
กะกูบอกไปแล้ว
ได้จอยได้ นับแต่นี้ต่อไป กูกับมึงตัดขาดคำว่าพี่น้องกัน มึงอยู่นี่คนเดียวไปโลด กูสิกลับบ้าน
อ้าว บ่มีอ้ายแล้วจอยสิอยู่กับไผล่ะจอยบ่เหลือไผแล้วเด้
ก็ยังว่ากูบ่มีน้องซัวๆคือมึง จำใส่กะโหลกหัวมึงไว้
แล้วเฮาสิไปไสต่อล่ะทีนี้ ชีวิตมันช่างมืดมนซะเหลือเกิน
นั่นแหละครับแฮนซัมงุดหงิดหลายที่บ่ได้งูกลับบ้านจนต้องทิ่มน้องชายที่เหลือเพียงคนเดียวของเขาไว้ในป่า
พ่อก็บ่อยู่แล้ว แม่ก็บ่เหลือแล้ว เฮาบ่เหลืออิหยังแล้ว
จอยก็เสียมกเสียใจมากครับเพราะบ่เหลือผู้ใดเลยบ่ฮู้ว่าสิเพิ่งพาไผเพราะบ่มีพ่อแม่บ่มีอ้ายน้อง
สิถึงแล้ว สิได้กินข้าวแต่ละคำอยู่นี่มันช่างยากเย็นซะเหลือเกิน
นั่นแหละครับ จอยใช้ชีวิตคนเดียวอยู่ในป่าอย่างยากลำบากกว่าจะได้กินข้าวแต่ละคาบนั่นบ่แม่นเรื่องง่ายเด้ครับ ต้องใช้ความพยายามบางครั้งก็อดหิวเพราะหาของกินบ่ได้
เอาว่าบักจอยอยู่นี่ด้นๆไปเฮาก็คงจะเก่งเหมือนทาซานนั่นแหละวะ อ้าว ฝนก็ตกลงมาอีกเฮ้ยชีวิตน่าชีวิต
แย่แล้วครับจอยเข้ามาในถ้ำเพื่อหลบฝนแต่ทันใดนั้นจอยก็ได้พบงูตัวเก่าพร้อมกับไม้วิเศษอยู่บนหัวของมัน
งูยักษ์ เฮ้ยแล้วนั่นไม้วิเศษเฮาสิเข้าไปเอาดีบ่วะ ถ้าหากว่างูนั่นตื่นขึ้นมา มันคงกินเฮาแท้ๆสิเฮ็ดจั่งใดน้อคืออยากรู้แท้ว่าไม้นั่นน่ะวิเศษจริงหรือบ่ เออวะย่องเข้าไปเบาๆมันก็คงสิบ่ฮู้ดอกวะ อาจึบ เฮ้ออย่าเด้อมึงเด้ออย่าเด้อ อาจึบ โอ้ยโล่งใจ กูตาย กูตายคักๆ ช่วยแน่ ตายตายตายกูตายแท้ๆ กูรอดตาย เฮ้ยจะเป็นลม งูอีหยังมาใหญ่กระดอกกระเดี่ยแต่มึงกินช้างบ่เป็นอาหาร
นั่นแหละครับ และนี่ก็เป็นครั้งที่สองที่เขาหนีจากงูตัวนั้นได้ แต่สิ่งสำคัญคือจอยได้ไม้วิเศษของงูตัวนั้นมา หลังจากที่ได้ไม้วิเศษนั้นมา จอยก็ออกเดินทางหาแนวกินเช่นเคย แต่ทันใดนั้นเองเขาก็ได้พบสัตว์ตัวหนึ่งนอนตายอยู่ต่อหน้าเขา
โอ้ยกวางตาย คือเป็นตาสงสารแถวว่า เออว่าเขามีไม้วิเศษ ลองสักหน่อยดีกว่าว่า นี่มันปืน ใส่ลองทางนี้เบิ่งดู มหัศจรรย์ มหัศจรรย์ที่จริงว่า ไม้วิเศษนี่ซุบชีวิตสัตว์ได้อีหลี ตั้งแต่เกิดมาบ่เคยพอบ่เคยเห็นมหัศจรรย์ที่จริงว่า
บ่น่าเชื่อครับ แต่มันก็เกิดขึ้นแล้ว สัตว์ตัวนั้นฟื้นขึ้นมาได้อีหลีครับ จอยซี้ไม้นั่นครั้งแรกเป็นปืน แต่ซี้ครั้งที่สองพัดว่าเฮ็ดให้สัตว์ตัวนั้นฟื้นขึ้นมาได้แบบบ่น่าเหลือเชื่อครับ และจากนั้นมาจอยเมื่อเดินทางไปพบเห็นสัตว์ตัวใดที่นอนตายอยู่ เขาก็ซี้ให้สัตว์ตัวนั้นฟื้นขึ้นมาครับบ่ว่าจะเป็นนกบ่ว่าจะเป็นกระรอก เขาก็ซี้ให้สัตว์เหล่านั้นฟื้นขึ้นมาได้ จากนั้นมาสัตว์เหล่านั้นก็ดูแลจอยเป็นอย่างดี พวกมันหาอาหารมาให้จอยกิน และดูแลความปลอดภัยบ่ให้มีสิ่งอื่นมาทำลายจอยได้ แต่มีมื้อหนึ่งครับกระรอกตัวนั้นแล่นมาหาจอยด้วยท่าทีแปลกๆ เหมือนกับว่ามันกำลังมีบางอย่างที่จะบอกกับจอย
ฮะว่าจะได้จะกระลอกคือเฮ็ดท่าทางแบบนั้นน่ะ เฮ้ มีหยังเกิดขึ้นบ่ หรือว่ามันมีอีหยังอยากจะบอกเฮาวะ
ด้วยความสงสัยจอยจึงเดินตามกระหอกนั้นไป
คืออะไร
เมื่อเดินทางไปจอยก็ไปพบกับวังแห่งหนึ่งครับและเหมือนกับว่าเขากำลังเฮ็ดพิธีอหย่างบางอย่างอยู่ในวังนั้น
อันนั้นป้า ในวังเขาเฮ็ดอีหยังนะครับคือเสียงดังต่วมตามบ่แม่นเขาจูดบั้งไฟบ่ครับ
โอ้ เป็นวันระลึกถึงความเสียใจกับการจากไปของเจ้าหญิงเซลดา เจ้าหญิงได้สิ้นพระชนม์ไปแล้ว1 ปีเต็ม แต่ร่างของนางไม่เน่าไม่เปื่อยเลย ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใด สารกันบูดก็ไม่ได้ใช้ พระบาทจังอกกาจึงไม่ยอมเผาลูกของตน เพราะหวังว่านางจะกลับมา แต่แล้วก็ต้องถึงเวลาที่จะยอมรับความจริงแล้วล่ะ เพราะแค่เหลือเวลาอีก3 วันก็ต้องเผาเจ้าหญิงแล้ว
ฮะ อ๋อ บางที่ไม้วิเศษนี่อาจช่วยเจ้าหญิงได้ เขาต้องเข้าไปทูลพระบาทและช่วยเจ้าหญิง
จอยได้ยินชาวบ้านเว้าเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าหญิง ว่าอีก3 วันก็จะจัดพิธีเผาเจ้าหญิงแล้ว จอยจึงมุ่งหน้าเข้าไปในวังเพื่อหวังที่จะช่วยเจ้าหญิงให้ได้
หยุดหยุดหยุด เจ้าเข้าไปบ่ได้
ฮะอ้าว คือเข้าไปบ่ได้ล่ะครับ ผมมีเวียกกับพระบาทครับขอให้ผมเข้าไปแน่
บ่ได้ พระบาทมีรับสั่งให้คนนอกห้ามเข้า จนกว่าพิธีศพของเจ้าหญิงสำเร็จเสร็จสิ้น
แต่ว่าผมเข้าไปช่วยเจ้าหญิงนะครับพระบาทเพิ่นคงบ่ให้ดอกให้ผมเข้าไปเถอะครับ
ก็ยังว่าบ่ได้ มันเป็นคำสั่งของพระบาทออกไปเถอะแม่เอ้ยเจ้าต้องให้ได้นี่ จำมันโดยซอกแล้วนะ
เฮ้ยเข้าไปน้อยเดียวก็บ่ได้
ยังมายื่นเว้าอยู่นี่จักนะกระโดดเตะการข้อสะดอก
จอยพบกับปัญหาครับเพราะพระบาทสั่งว่าบ่ให้คนนอกห้ามเข้าจอยจึงหมดสิทธิ์ที่จะเข้าไปในวังได้
สิเข้าไปจังใดดีวะ ถ้าเข้าไปตรงๆก็เข้าบ่ได้ด้วยสิ เฮ้ย เอาจังใดดี หรือว่า เฮาต้องปีนขึ้นไป บ่ได้ มันเสี่ยงเกินไป ถ้าเขาจับได้กูคงคอหายแท้ๆ อ๋อ หรือว่าเฮาอาจจะปลอมตัวเข้าไปดี เออ อ้าว
นั่นแหละครับจอยวางแผนเข้าไปโดยการปลอมตัวเป็นทหารและก็เนียนซะด้วยครับเพราะหน้าตาจอยมันให้ซะเหลือเกิน
จำกูบ่ได้จำกูบ่ได้ดอก มึงจำกูบ่ได้ดอก ฮ่าอย่างเนียนว่า ทหารแถวนี้มีแต่คนขี้ลายเว้ยบ่เห็นมีไผรอสำเฮาเลย ฮ่าฮ่า
ผู้ใดว่าหมอหน้าคือบ่คุ้นเลย
สงสัยสิแมนทหารใหม่
เออนั่นสิคันทหารเก่านี่บ่มีไผรอแต่พวกเฮาดอกว่า หยุดนะจะไปไหนเหรอ
ข้ามีเรื่องอยากสิเว้ากับพาบาท
เรื่องอิหยังวะหมอ
ข้าบ่อยากสิเว้าปานใดเพราะว่ามันเป็นความลับ
เข้าไปโหลดหมอ <laughs> ลูกพ่อ โดนปั้นนี่แล้วเจ้ายังบ่ทันฟื้นขึ้นมาเลย จะให้อกพ่อแตกตายหรือแนวใด
อันนี้บ่พาบาทนี่คือไห้คือเด็กน้อยเด้อเว้ย ขอเดชะครับพาบาทมีคนบางคนหน้าตาดีอยากสิเว้ากับพาบาทครับเดี๋ยวนี้
เขามีเรื่องอันใดอยากจะเว้ากับข้า
เขามีเรื่องเกี่ยวกับเจ้าหญิงครับพาบาทไม่ทราบว่าพาบาทจะอนุญาตให้เขาเข้ามาไหมครับ
มันเป็นใคร
ก็ยังที่ว่าหั่นแหละครับคนหล่อและใจดีมากครับ
แล้วมันมายุ่งอะไรกับลูกข้า นำมันเข้ามาสิ
เฮ้ยท่าทางบ่ดีเลยเว้ย ครับพาบาท เฮ้
เจ้ามีอะไรอยากจะพูดกับข้าเหรอ
ขอเดชะพระอาญาไม่พ้นเก้า
เก้า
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 อ๋อเก้า
ว่าให้มันทองนะทำไม
ผมมีเรื่องมาทูลพาบาทครับ ว่าผมนั่นสามารถช่วยให้เจ้าหญิงฟื้นขึ้นมาได้เพราะว่าผมน่ะมีไม้วิเศษที่สามารถซุบชีวิตคนหรือสัตว์ให้ฟื้นขึ้นมาได้ครับบ่ทราบว่าพระบาทสิอนุญาตให้ผมช่วยเจ้าหญิงอยู่บ่ครับ
พูดจริงเหรอ
จริงซะยิ่งกว่าจริงอีพาบาทผมซุบชีวิตมาหลายแล้ว
ซุปแนวใดซุปไก่สกัดบ่
ใช่หรอครับแฮ่ตลกล่ะครับพาบาท
ถ้าเจ้ามั่นใจว่าทำได้ งั้นข้าจะพาเจ้าไปหาลูกข้า
Yes.
นี่คือเจ้าหญิงเซลดาลูกสาวผู้เลอโสมของข้าถึงแม้นางจะตายมาหลายวันแล้ว แต่ความงามของนางนั้นไม่เคย ลดลงเลยนี่แหละครับเจ้าหญิงเซลดาเจ้าหญิงคนนี้ตายมาหลายวันแล้วครับ แต่ว่าร่างกายของนางนั้นเหมือนกับคนปกติบ่เน่าบ่บูดเหมือนกับว่านางยังมีชีวิตอยู่
โอ้สวยงามขนาดเลย ผมบ่เคยพบคนตายอยู่ไสงดงามได้เท่านี้มาก่อน
ทำวิธีของเจ้าเถอะ ถ้าลูกข้ากลับมาได้เจ้าก็จะได้แต่งงานกับนาง แต่ถ้าเจ้าทำไม่ได้ เจ้าจะต้องตายไปพร้อมกับนาง
ขนาดนั้นเลยตี
อย่ามัวรอช้ารีบทำเถอะ
ได้ครับพระบาทเฮ้ยเอาจริงเด้อไม่วิเศษเด้อเอาจริงเด้อบ่เอาจริงหัวขาดแท้ใด โอมจงพื้นขึ้นมาซะเจ้าหญิง อ้าว
ไม่นะลูก เฮ้ย จับมันไปขังในห้องใต้ดิน
มัก20มงกุฎ
ไม่ ผมแค่ใจผิดเบื้องให้โอกาสผมเถอะให้โอกาสผมเถอะพระบาท
บ่หลายบ่หลายไปลินในฮ่องกงกันเถอะบ่หลาย
ผมขอโอกาส เถอะพระบาทให้ผมลองอีกเทื่อเถอะ
แย่ละครับจอยใส่ไม้สีเป็นใส่เจ้าหญิงแต่สุดท้ายเขาก็สีพิษเบื้องครับกลายเป็นไม้สีตาย
เฮ้ยกินอิ่มนอนหลับอยู่ดีๆกูกะหาเหาใส่หัวว่าจะแม่นมึงปึกเนาะมังโง่เอ้ย
ออกไปจากที่นี่กันเถอะ
ฮะ นี่ข้าได้ออกไปจากที่นี่แล้วบ่
ไม่แค่ออกจากกรง
อ้าว แล้วสิพาผมไปไสล่ะสั้นน่ะ
ไปที่ชอบที่ชอบกันเถอะ
ไปที่ชอบที่ชอบ ฮะ ไม่
นั่นแหละครับในที่สุดก็มาถึงวันครบรอบที่จะเผาเจ้าหญิงแล้วและจอยนั่นก็จะถูกเผาไปพร้อมกัน
ไม่นะพระบาทผมอธิบายทุกอย่างได้ปล่อยผมเถอะ
<laughs> ลูกข้า นี่คงเป็นวันสุดท้ายที่ข้าจะได้เห็นลูกข้าแล้วสินะ <laughs> ทำการเผาเถอะข้าทำใจได้แล้ว ทหารทุกคนทำการเผาเจ้าหญิงและบักคุขีอันนั้นได้แล้ว
ขอรับ
ฮ่าฮ่าเฮ้ยตายแน่ๆกูตายแน่ๆกู
ในสถานการณ์ที่คับขันจอยได้แนมไปเห็นไม้วิเศษที่อยู่ใกล้ขาของเขา เขาจึงใช้แห้งกายแห้งใจทั้งหมดของเขาเหวี่ยงไม้นั่นขึ้น
ไม่วิเศษ ได้โปรดเถอะ จงฟื้นซะเจ้าหญิง
ฮะ ช่วยด้วยช่วยฉันด้วย นั่นเสียงลูกข้า นำตัวลูกข้าออกมาเดี๋ยวนี้
อ้าวเจ้าหญิงตื่นแล้วเว้ยเฮ้ย
ฮะ พ่อ ลูกยังไม่ตาย พ่อไม่นึกเลยว่าจะได้เห็นลูกมีชีวิตอีกครั้ง
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับพ่อ เกิดอะไรขึ้นกับหนู ช่วยผมก่อนช่วยผมออกไปก่อน
ฮะทหารนำเขาออกมา
ขอรับ โอ้ยเกือบตายแล้วกู
เขาเป็นใครนะครับพ่อ
จะเป็นใครล่ะก็คนที่ช่วยเจ้าหญิงให้พื้นขึ้นมาไงล่ะ
ฮะเจ้าบอกว่าเจ้าช่วยลูกข้า ไหนล่ะหลักฐาน
ข้าโยนไม้วิเศษขึ้นไปแล้วชุบชีวิตเจ้าหญิงนั่นแหละหลักฐานครับ
จริงเหรอ จริงสิครับฝ่าบาทเมื่อกี้นี้ผมเห็นกับตาตัวเองเลยครับไม่น่าเหลือเชื่อเลยจริงๆ โอ้ เกือบไปแล้ว ข้าขอโทษ ถ้าบ่ได้เจ้า ลูกข้าคงกลับมาไม่ได้
ห้วย ขันขอโทษซื่อๆแล้วมันเศร้าเจ็บกับไข้แน่ตี อันนี้ก็ยังเจ็บอยู่มันสิสมกันบ่ ลองให้ผมนำพาบาทไปนอนอยู่กองไฟแล้วผมมาขอโทษนี่ พระบาทสิรู้สึกจังไดหรอครับ
เออ นั่นสิ ก็ถือความเจ้า ได้ งั้นข้าจะให้เจ้าแต่งงานกับลูกข้า
เออเว้าแนวนั้นก็พอฟังอยู่เว้ย
อุ๊ย นี่ฉันคงตื่นขึ้นมาเพื่อสิ่งนี้
จอยสามารถรอดมาได้และโดยความดีงามของเขา พระบาทจึงได้ยกลูกสาวของเขาให้แต่งงานกับจอย โดยหลังจากวันนั้นผ่านพ้นไปพระบาทก็ได้ให้ทหารออกไปเชิญชวนชาวบ้านเขามาร่วมงานที่จะจัดขึ้นอย่างใหญ่โตในค่ำคืนนี้
เจ้าจงนำเอาใบปลิวนี่ไปกระจายกระจายให้ชาวบ้านได้รับรู้เด้อย้ายให้ไปถึงทั่วทีปทั่วแดนเพราะงานนี้จัดเต็ม
จัดให้ครับพระบาท โอ้โหเจ้าหญิงฟื้นคืนชีพแล้วว่ะ อุ๊ยที่สำคัญเจ้าหญิงจะได้ผัวแล้ว
ใสป่าเจ้าหญิงจะใสขอเบิ่งแน่ดู
เนี่ย
แฮนซัมได้พบใบปลิวนั่น และที่สำคัญเขาได้เห็นจอยและเจ้าหญิงที่กำลังจะแต่งงานกันแฮนซัมจึงโมโหด้วยความอิจฉาตาร้อนที่เห็นน้องชายดีกว่าตนฮ่า มักจอย มันเป็นไปได้จังใด มักจอยมันกำลังจะได้แต่งงานกับเจ้าหญิง แต่ส่วนกู ต้องมาขอทาน ไม่ และแล้วงานแต่งงานของจอยและเจ้าหญิงก็เริ่มขึ้น เอาละครับหลังจากงานเลี้ยงฉลองงานแต่งของเจ้าหญิงสำเร็จเสร็จสิ้นต่อไปก็ขอเชิญเจ้าบ่าวเมียนเจ้าสาวแฮ่ เจ้าบ่าวจุ้งแขนเจ้าสาวเข้าห้องหอเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
สุดยอดไปเลย
เมียนเจ้าสาวเลยเมียนเจ้าสาวเลย
เฮ้ยบักจอยมันกำลังจะมีความสุขกว่ากู
ว้ายมีคนสลบอยู่แถวนี้
เอาเอ็ดเป็นหยังล่ะนั่นน่ะ
อ้าวแม่นไผวะ
เฮ้ยคนกำลังสิได้เข้าห้องหอก็มาขัดเนาะแฮนซัมแกล้งทำเป็นสลบเพื่อเรียกร้องความสนใจให้จอยมาเห็นโต้เขาและมันก็เป็นไปตามที่เขาคิดครับจอยลงมาเบิงและพบว่าคนที่นอนอยู่นั่นคือแฮนซัม
โอ้มาแฮนซัม เกิดอิหยังขึ้นล่ะเนี่ยพระบาทครับนี่คือพี่ชายผมเองครับ
ตี้ ข้าสกนำเขาไปรักษาซะ
อ้าว ตื่นละบ่พี่ชาย
โอ้จอย พี่ดีใจมากที่ได้เจอเจ้า หูบ่ว่าพี่ตามหาเจ้ามาหลายวัน และพี่หูสึกผิดมากที่เว้ากับเจ้าในมือนั่น อ้ายขอโทษ ให้อภัยอ้ายเถอะจอย
ครับพี่ ผมบ่โกรธพี่ดอกครับจังใดจังใดเฮาก็เป็นพี่น้องกันเหลือกันเพียงส่ำนี้แล้วสิถิมกันได้จังใด
เจ้าได้ดีอ้ายก็ดีใจ เมียก็งามเป็นตาแยง เป็นตาอิจฉาแต่ส่วนอ้ายต้องกลับไปอยู่จุดเดิมคนเดียว
เมียก็บ่มีนำเขา
โอ้ อ้ายเขามาอยู่ในวังเถอะพี่เป็นพี่ชายของผมพระบาทเขาคงบ่ว่าหยังดอกครับ
โอเคเดี๋ยวอ้ายก็ไปขนของมาไว้ก่อนเด้อ
ครับพี่ชาย
นั่นแหละครับทุกอย่างเป็นไปตามแผนของแฮนซัมเขาต้องการที่จะเข้ามาอยู่ในวังเพราะมีแผนบางอย่างและจอยก็อนุญาตให้เขาอยู่ในวังนั้นได้โดยที่บ่แคร์เรื่องอดีต หลังจากที่วันแต่งงานของจอยและเจ้าหญิงผ่านพ้นไปพวกเขาก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกันแหละครับจอยสนุกสุขสบายอย่างที่บ่เคยมีมาก่อนเบิ่งไหมครับมีแต่คนนวดให้มีแต่คนนำของกินมาให้โอ้จะเป็นชีวิตดีอีหลีเนาะครับเนาะบ่ต้องไปปีนต้นไม้หาหมากไม้กินคือแต่ก่อนแล้ว เจ้าหญิงและจอยถึงว่าจะแต่งงานกันได้บ่ดนแต่ก็ฮักกันเหมือนกับว่าพวกเขาเป็นเนื้อคู่กันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนพุ่นแหละครับเบิ่งดูครับกอดกันปานว่าบ่ย้านคนอิจฉา
น้องจ๊ะ จะว่าวาสนาของเฮานี่มันสมกันส่ำใดน้องว่า อ้ายก็หล่อเจ้าก็งามเข้ากันได้แบบเป๊ปซี่กับน้ำแข็งโลด
ใช่แล้วจ้าเหมือนพรหมลิขิตเขาจะหูอย่างบางอย่างที่เลือกคนที่เหมาะสมมาให้กันได้ขนาดนี้และน้องก็ดีใจมากที่ได้ผัวที่หล่อตั้งแต่เล็บตีนจะลดปลายขนคิ้วให้กว่าดาราฮอลลีวูด
ฮอลลีวูดจ้ะน้อง
ฮอลลีวูด
แม่น้องก็เว้าเกินไปที่จริงแล้วไอ้หล่อกว่านั้นอีก
อู้พี่หล่อแล้วยังถ่อมโตเนาะ
ในขณะที่พวกเขากำลังกอดกันอย่างมีความสุขก็ได้มีชายผู้อิจฉาคนหนึ่งมาจอบเบิ่งพวกเขาโดยความอิจฉาตาร้อนเฮ้ย จังแม่นพวกมึงมีความสุขเนาะ สักวันเถอะ กูจะแย่งความสุขของมึงทั้งหมดมาเป็นของกูให้ได้เพราะคนจังมึงบ่สมควรที่จะได้ดีกว่ากู นั่นแหละครับแฮนซัมอิจฉาตาร้อนอย่างเดียวยังบ่พอได้ครับเขายังจะแย่งทุกอย่างที่จอยมีมาเป็นของตนให้ได้และเรื่องเล่าต่อไปจะเป็นแบบใดแฮนซัมจะเฮ็ดวิธีใดเพื่อแย่งสิ่งทุกอย่างที่จอยมีมาเป็นของตนและจอยจะรักษาเจ้าหญิงและราชบัลลังก์ที่เขาอยู่ได้บ่โปรดติดตามตอนต่อไป